สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาชมสวนนะครับ ทุเรียนที่ได้ตัดยอดนะครับ อยู่ในสวน ซึ่งต้นนี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามนะครับ ก็จะเห็นว่าต้นนี้มัน ไม่ค่อยจะใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็บำรุงมาก็โตแล้วนะครับต้นนี้ นี่ไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ เหมือนต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ ที่บอกว่าตัดยอดนะครับใน ช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ใบ เขียวโตแล้วนะครับ <coughs> แล้วก็ต้นฝั่งนี้นะครับเป็นต้นคู่ รดน้ำอยู่นะครับ ก็มีปลูกต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะละกอนะครับที่แซมเข้าไป นะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่อยู่ริมสระน้ำ ครับตอนนี้ก็ใบเขียวโตแล้วนะครับ แล้วก็มี มะละกอนะครับพันเตี้ย ตอนนี้ก็ลูกก็จะประมาณนี้นะครับลูกใหญ่อยู่ อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็ ประมาณเอวนะครับ ตอนนี้กำลัง ออกดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับ เนี่ยครับต้นนี้ก็ ตัวนี้นะบริเวณตัดยอด นะครับตรงที่มันงอๆขึ้นมานะครับ ต้นนี้ มีอะโวคาโด ตอนนี้ก็ ติดลูกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล็กๆตัวนี้ก็โตประมาณนี้นะครับ มีเพียขึ้นเต็มเพราะว่า ไม่ได้ฉีดยา นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ใส่ ขี้วัวนะครับใส่ขี้วัวมูลสัตว์นะครับ แต่ไม่กลัวแล้วเพราะว่าฝังเข็ม นะครับ ฝังเข็มป้องกันเชื้อราไปแล้วนะครับ อะโวคาโดต้นนี้ก็ต้นโตแล้วไม่ออกดอกเลยนะครับแล้วก็มีมะละกอ นะครับที่ปลูกแซมๆกันเอาไว้กินครับ ยังไม่กล้าตัดทิ้ง นะครับ ตัวนี้ก็ต้น ก็โตนะครับต้นนี้ เนี่ยบริเวณที่ ตัดยอดนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ฝังเข็มนะครับ ฝังเข็มป้องกันเชื้อรานะครับตรงไหนที่มัน อันนี้ตอนนี้มันก็ขยายเซลล์ นะครับตรงไหนที่เป็นเชื้อรากินก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ นะครับ กิ่งก้านสาขาก็ เริ่มไอ้นี่แล้วนะครับ เริ่มแตกยอดมาใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ เป็นเชื้อรานะครับเข้าต้น ต้นนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับตอนนี้ก็เริ่ม ขยายเซลล์แล้วนะครับ ต้นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นสีชมพูเริ่มแตกเริ่มขยายผิว ตัวนี้ต้นเล็กนะครับ ต้นนี้ นะครับประมาณนี้ ตัวนี้ต้นเอามาแซมใหม่นะครับ มะละกอก็ต้นสูงแล้วนะครับ